เมื่อวานมีการเลือกตั้งนายกอบจ.กาญจนบุรี
ใช่แล้วสู้กันสองเบอร์ค่ะ
สู้กันระหว่างพรรคก้าวไกล กับพรรคเพื่อไทย
ใช่ทนายวีกับหมอวัด
โอเคพรรคก้าวไกลส่งใคร
อืม พรรคก้าวไกลส่งทนายวีค่ะอืม
สุกวีแสงเป่า
ใช่ค่ะหรือทนายวีนั่นเองเบอร์หนึ่งค่ะเป็นอดีตประธานสภาทนายความจังหวัดกาญจนบุรี
พรรคเพื่อไทยส่งใคร หมอวัด
หมอวัดค่ะนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตค่ะเป็นหมอวัดนะคะเป็นหมอนักพัฒนาอดีตผอ.โรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยค่ะ
โอเค ก็ ผลการนับคะแนนปรากฏว่าล็อกถล่ม
โอ้โห ขาด
โอเค หมอวัด มีโอกาสชนะทนายวี ทุกคนก็รู้ในพื้นที่ก็รู้แต่ที่เขาคิดกันไม่ถึงแล้วก็ช็อกกันไปเลยก็คือ
จะขาดลอยขนาดนี้
หมอวัดเนี่ยชนะทนายวี เกือบเท่าตัว
ใช่ถ้าบวกลบนะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยสี่ คะแนนกับ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า คะแนนทิ้งห่างไป หกหมื่น กว่า
พูดกันง่ายๆนะ
ขาดลอยอ่ะ
หมอวัดหมอวัดจากเพื่อไทยได้แสนสี่กลมๆแล้วกัน
ค่ะ
แสนสี่หมื่นสองพัน
ค่ะ
เศษๆขณะที่ก้าวไกลทนายวีได้ แปดหมื่นหนึ่งพันเศษๆความแตกต่างมันอยู่ที่โอ้โห
อ่า หกหมื่นกว่าขาดลอยแหละพูดตรงๆชนะขาดลอยขนาดนี้
โอ้โห ชนะขาดลอย
ต้องบอกว่าขาดลอยจริง
จริงๆทนายวีมีโอกาสแพ้ทุกคนก็คิดว่าน่าจะแพ้แต่ไม่คิดว่าจะขาดกระจุยขนาดนี้ไง
ๆค่ะ ใช่ทิ้งห่างขนาดนี้หลายปัจจัยเหมือนกันนะ สถานการณ์แบบนี้เออ
อะไรคือปัจจัยหลัก หลายคนบอกว่า วิกฤตทางเพศในพรรคก้าวไกลมีผลต่อความรู้สึกนึกคิด มันก็ว่ากันไปจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ยังตอบไม่ได้หรอกแต่ที่แน่ๆด้วยความเคารพนะในทางการเมือง
เออ ผลเลือกตั้งนี่คือตัวจริง
นี่นี่นี่ในทางการเมืองนะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ในทางการเมืองนะอย่าเซนะ
อ๋อเหรอโดนแน่นอนเลยคนจ้องอยู่
ในทางการเมืองถ้าคุณเซสารพัดเท้ามันจะมาเลย
เออเหมือนแบบนี้ใช่ไหม
เท้าเท้าของผู้ที่เกี่ยวข้องและและเท้าของผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องมันจะสนธิกำลังกันมาโดยพร้อมเพรียง
แต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาต้องยอมรับก้าวไกลมีแต่วิกฤตเรื่องเพศตลอดเลยนะ
ไอ้วิกฤตเรื่อง
มันดันมีแต่ข่าวนี้อ่ะจริงๆมันทำไมมันช่วงเดือนที่ผ่านมาก่อนเลือกตั้งอ่ะ
ก็ประกอบด้วยคน พรรคคนหนุ่ม เลือดมันแรง
ยี่สิบกว่าสามสิบต้นๆน่ะหนุ่มจริงๆ
พรรคคนหนุ่มเลือดมันแรง มีโอกาสผิดพลาดบกพร่องในชีวิต มีโอกาสผิดพลาดบกพร่องในชีวิตก็เข้าใจได้
อืม ค่ะแต่มันซ้ำๆๆๆหลายกรณีเหลือเกินเนาะ
แต่คราวนี้ บางคนเขาหยิบฉวยเอาวิกฤตทางเพศที่กำลังเกิดขึ้นในพรรคก้าวไกลมาเป็นอีกหนึ่งคำอธิบายทำไมก้าวไกลจึงแพ้ในสนามนายกอบจเมืองกาญจน์ขาดกระจุยแซะขนาดนี้
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้ความคาดหวังในระดับท้องถิ่นกับความคาดหวังในในระดับชาติ
การเมืองระดับชาติสส
บางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันนะ
ค่ะในหลายพื้นที่
แต่ถามว่ามีอารมณ์ที่ส่งถึงกันบ้างไหมมันก็คงจะมีอยู่หรอก
ก็มีบ้างอ่ะ
โดยเฉพาะระดับนายกอบจ
อืม มีบ้าง
แต่ความคาดหวังอย่างไร มันก็แตกต่างกันคาดหวังเลือกใครไปเป็นรัฐบาล
ค่ะ
เลือกไปเป็นนายก
เออนั่นก็แบบหนึ่ง
นั่นก็แบบหนึ่งเลือกใครไปเป็นผู้นำท้องถิ่นเพื่อที่จะ
เออ
พัฒนาท้องถิ่นดูแลชีวิตส่วนตัวส่วนตัว
เออ ประชาชนฝักผีฝักไข้ได้อะ
มันก็อาจจะมีความคาดหวังที่แตกต่างกันก็ได้
มันอีกบริบทหนึ่งนะต้องบอกเลยมันคนบริบทกันเลยแล้วก็มุมคิดมุมตัดสินใจมันก็อาจจะแตกต่างกัน
เออ เออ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  ไม่รู้สิแต่มีคนหยิบฉวยเอาวิกฤตทางเพศในพรรคก้าวไกลมาเป็นอีกหนึ่งคำอธิบายทำไมแพ้กระจุยขนาดนี้
แพ้เลือกตั้ง
ซึ่งจะใช่หรือจะไม่ใช่
เป็นเรื่องที่ก้าวไกลต้องไปวิเคราะห์เอง
ไม่รู้
พรรคเขาต้องไปวิเคราะห์เอง
และเหนือสิ่งอื่นใดไอ้อย่างที่เราบอกในทางการเมืองอย่าเซ
ใช่เพราะว่ามาจากทิศทุกทิศทาง
ถ้าเซ มันจะถูกซ้ำโอ้โหเยอะไปหมด
บางทีเราไม่ไม่คิดว่าจะโดนจากเท้านี่ยังโดนอ่ะอืม
อืม
มันพร้อมเสมอนะคะเมื่อเราล้มค่ะ
อืม อืม